สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบ่าวแหวงชาแนลนะครับ วันนี้พามาเที่ยววัด นะครับ ที่นครนายก ดูนะครับดูความสวยงาม <coughs> นะครับ <coughs>
พี่โน้ต แม็กไปไหน
ดูความสวยงามนะครับ ที่วัด
วะริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอ วะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสัมมิจ
ดูนะครับความสวยงาม
ตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระ โส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวา ทันสีริสนิจังพุทธา ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
ดูความสวยงามนะครับที่วัด
อายุวันโน สุขัง พลัง สาธุ
กราบขอพรพระนเรศวรขอพรพระปิยมหาราชทุกกราบไหว้บูชาอยู่ด้านนี้นะคะ
นี่นะครับ ดูความสวยงาม
ถวายไก่สีทองลูกนิมิตทำบุญตามกำลังศรัทธาค่ะทำบุญตามกำลังศรัทธายกพานไก่ถวายพระนเรศวรปิดทองลูกนิมิตนะคะ กราบขอพรพระนเรศวรขอพรพระปิยมหาราชที่กราบไหว้บูชาอยู่ด้านนี้นะคะ ถวายไก่สีทองทำบุญตามกำลังศรัทธาเชิญค่ะ
เปล่าครับ เอาเอาเอาเลยครับ
ถาวริวหา พุทธาปริปุเรนติสา
ไงครับ
คลัง
ฮะ
เอ
ไม่ให้ดัง
วะเมวะโตทินังเปตานังอุป
ฮะ ไม่ให้ดัง ฮะ
ปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสัมมิจตุ พระเทปุเรนตุสังฆปา
ดู วันนี้
จันโท
ผ้าซอแบม
ปนะระโสยะถามณิโช
มา มาไอ้ไหวผ้า
โส ยะถา สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโร โควินาศตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวา ทนาเสริกนิจังวุธา ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน
วันนี้มีช้างด้วย
สุขัง
ช้าง
พลัง สาธุสาธุสาธุ
เทียนธูปได้เลยนะครับจุดเทียนเสร็จแล้วนำเทียนมาปักก่อนนะครับนำธูปไปไหว้ทางด้านหน้านะครับ
อุ้ย
ค่ะ ใส่น้ำหมักปูปู่ย่านะจ๊ะถวายนี่เลยจ้าปู่ศรีสุโธพระย่าศรีสุมาองค์ใหญ่อยู่ข้างหน้านี่เลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยค่ะ มาด้วยกันไหว้ด้วยกันได้นะจ๊ะ
ได้ครับ
ระหว่างของท่านนะครับถวายหมากโพเทียนธูปไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาไหว้พระนะครับเทียนธูปตามกันมาได้ครับ เข้ามาวัดท่าเลยนะ ที่พานหมากพลูพานบายศรีเทียนธูปนะครับ เทียนธูปนะครับไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาไหว้พระกันก่อนก็ได้นะจ๊ะ มาบอกกล่าวท่านนะครับ
ภายในนะครับ ความสวยงาม
เขาบอกว่าทำได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวมาคู่ครอบครัวด้วยกันสามสี่คนก็ถวายด้วยกันได้สลับพานหมากพลูพานบายศรีนะครับ
ที่วัดวัดวันนี้นะครับ ดูครับ
จุดนี้จุดเดียวจ้ะ ท่านไหนได้จุดเทียนธูปไม่ได้นะครับบอกกล่าวท่านเนาะ
สวยงามทุกท่าน
มาเดี๋ยวคู่ครอบครัวด้วยกันถวายด้วยกันได้ครับ
ดูความสวยงาม ก็ จบคลิปไปไว้ทีนะครับ
มาด้วยกันถวายด้วยกันได้นะครับพานหมากพานบายสีพระพานหมากพลูหนึ่งร้อยบาทพานบายสีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยว ต่อด้วยคลิปสองนะครับ ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ